ไปหาดูดิ หาดูลิขิต ดูอุปกรณ์การเรียนดิ นะ อ่ะ ลิขิตอ่ะลิขิตอ่ะ ดูอันเล็กไปให้เดียมันอันนึง ลิขิตเนี่ยอันเล็กเลย
อันไหนดีกว่ากัน
เนี่ยอันเล็กๆนะให้
ไม่อันไหนดีกว่ากัน
ไม่รู้สิ ไม่เรียนหนังสือไม่เป็นเนาะ
แต่อันนี้ยังลบ
เออ โอ้ยอย่าเอาอย่างอื่น หายังลบอย่างอื่น
เอาสีแดงดีกว่าเพื่อนจะได้ไม่ต้องแย่ง เดี๋ยว
เอาของเดียเป็นอันนึงอัน
เอออันนี้
ฮะ อืม ไม่หยก ไข่หยก ไปเลือกดูตรงสีป่ะ
ไม่เอา
สี
อันไหนคะ
ไปดูตรงสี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 
เทปเหรอคะ เราว่าเป็นสัน
สี ครูให้เอาสี สีราคาเท่าไหร่ สี สีใช้รุ่นนี้ใช่ไหม รุ่นเนี้ย ได้ยัง อุปกรณ์การเรียน
ไม่ใช่มันคือกระจก
โอ้กระจกส่องหน้าอีกแล้วกู โอ้ หมดหลายบาทอีกแล้ว
มีแต่อันน่ารักอะ
ตรงแจอะไร ดูสีน้ำด้วยจ้า สีน้ำ ต้องดูสีน้ำด้วย ม.2 ม.2ต้องใช้สีน้ำด้วย ต้องให้หยกมันกำลังเลือกกระเป๋า ยังไม่มา กำลังเลือกกระเป๋าเลย หยกสีน้ำอ่ะ ถ่ายรูป นี่